สบายดีปะลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องแม่บ่าวรุ่งมื้อนี้ปะลุง
สวัสดีพี่น้อง ขอผาขอพังเลยเด้อพี่ทุกท่านเด้อ ไว้ลงคลิปลายมือแล้วมันนี่นะ มีแต่งากเวียกลาย
อยากเวียก
มันนี่เขาคั่วมันนี่ เฮ็ดกินหนักเลย สิ่งก็ยังเอาตู้เย็นยังบ่เปื่อยยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่บ่
สิซอยก็ยังบ่ได้
ยากเวียกแม่บ่าวรุ่งกับ มาอยู่บ่ตั้งแต่แล้วน้องอ้อนพุ่นปะลุงเอ้ย <laughs> มาอยู่
แม่ แม่ พาอายมาปัว
ห่วย บ่แม่นเป็นทิศแล้วบ่ <laughs> บ่ได้ลงคลิปเลยยาก
แม่น่ะ แค่นั้นเปื่อย
เอิ้น วานนี้ไปซื้อซี้นมาแช่แข็งไว้ ซี้นก็โคตรแพงโลละแสน แสนกีบดอกปะลุงเอ้ย
อืมเปอร์เซ็นต์บาทอ่อนผู้อื่นเลยเนาะ
<laughs>
มีเนี่ย
เป็นเงิน
สวัสด
เป็นเงินบาทก็ประมาณสองร้อยเนาะซอยบ่เข้าเลย
แม่
<laughs> มามาพี่ บ่มาบ่ได้หาอิหยังบ่เลยมีแต่ซื้ออย่างเดียวปานคนรวยอะโลด
อืม
ซื้อกินอย่างเดียวแต่ว่าจำเป็นบ่ลุงเอ้ยเราบ่ได้หา เราก็ต้องจำเป็นได้ซื้อ <laughs> ซื้อกินอยู่คุคาบ เราก็บ่ได้ลงคลิปเลย <coughs> ไปก็ยากแม่ว่าลุงก็มาตั้งแต่เรามามื้อแรกตั้งแต่อยู่เรือนพู้นแหละยากนะ มาอยู่เรือนพ่อใหญ่ก็ บ่ได้พากันลงคลิปเลยปะลุงเอ้ย
มันมีเวลา
แม่น ซี้นเนื้อหั้นแหละปะลุงเอ้ย
แม่น
เนื้องัวแต่มันยังแข็งอยู่ แช่ช่องฟรีซไว้
ตื่นมาหนึ่งเขาเฮ็ดกินแต่เช้า เพื่อเด็กน้อยไปโรงเรียนมัน
มื้อนี้ มื้อนี้เด็กน้อยไปโรงเรียน
ลูกหลานไปโรงเรียน พอน้องอ้อนผู้ซอกไข้แน่แล้ว แต่ยังว่าอยากเปิดโต
แม่น <laughs> ยังเปิดโตบ่ได้บ่
แม่น
ปานดาราโลดเนาะ
แม่น
โอ้ไออยู่เบิดคืน
ไอยังวะ I love บ่
<laughs> ไอออก ออก
I love you
ไอออกออก
<laughs> เห็นว่ายัง มี
I love you ก็ได้ไอออกออกเลยที่ว่าสิตาย <laughs> ไออยู่เบิดคืน ไอจนท้องแข็งมื้อนี้เฮาสิ ดาดซีนใส่ซิเอ้ย ดะกำลังสิว่าดาดซีนใส่ซีนเหรอ
ดัดสิ้น
ดาด <laughs> ดาดซีนใส่ผัก
ใส่แต่พักบ่มีหมอ
<laughs>
บ่ชุกเลยเด้อ
มีหมอบ่มีไผก็บ่สุกนั่น
อืม มันว่าในใดวะ
<laughs> ใส่ผักกะหล่ำบ่ลงเลย
ผักบัวแน่
กินไปพอแล้วแต่ละค่ะ
อันบัวก็บ่หัวบ่หัว
<laughs>
มันบ่ตะคั่วก็บ่ได้อาบน้ำแห้งยามหนาวซ้ำ
แม่น <laughs> สักแห้งบ่
มันแห้งบ่ได้แล้ว
หัวร้ายก็บ่ได้หัวร้ายก็มีแต่ไอ พากันหิวนอนแต่ละมื้อจู้เนาะ
อืม เบิ่งสภาพยังหัวก็บ่ยังมันต้นนี่หนายังบ่ได้ล้างหัวยังบ่ได้หวีเลย
ตื่นมาก็เฮ็ดเวียกเลยบ่
อืม ภาพใครเห็นคือจะว่า หัวหยองแท้
<laughs> ที่แท้เฮาบ่ทันได้สวยหน้าบ่ทันได้สวยหน้าวีหัวทันอาบน้ำ
มันมีหัวยังซ้ำ
ตื่นมาก็เฮ็ดเวียกเนี่ย
พุ่นแหละ แต่ละมื้อ แปดเก้าโมงสิบโมงบ่ได้จังได้วีหัว
<laughs>
ข้าวก็ กินก่อนจังล้างหน้า
กิแลจังแปรงฟันค่ะ
งานจำเป็น
<laughs> มาพี่ก็มีแต่แต่ แม่บ่าวลุงกับแม่เอื้อบ่ไลแต่แม่เอื้อบ่ไลน่ะเมื่อแล้ว
แม่น
แม่บ่าวลุงประจำอยู่พี่เลย
แม่รุ่งสู่
คนก็มานอนเป็นหมู่เฮา พี่น้องคนอื่นเขาเจ้าก็มาปะลุงเอ้ยแต่เขาเจ้ามาจอบเพราะว่าเขาเจ้าก็ยากเวียกไผมันแหล้วเนาะ
แม่น
แม่บ่าวลุงนี่มีเวียกก็อย่างอยู่พี่คือเก่า <laughs> ยังบ่ฮู้มื้อใดสิได้กลับเลยเฮา
แม่น สู้
สู้ต่อไป จนเช้าพู้นแหละปะลุงเอ้ย
อืม
คิดฮอดเรือนจ้อยๆ
แม่บ่ลุงบ่มีเฮือนคิดฮอด แม่
<laughs>
คิดฮอดแม่ นอนกอดแม่มีความสุข
มาพี่ได้ได้กอดแต่ผ้าห่ม
มาพี่เลยกอดตะพรม
<laughs>
กอดตะพรมยังบ่พอ ฟังเสียงข้างพอ
ไปนอนกลน <laughs> ถ้าเบิ่งตอนนั้นกูเอาเพิ่นไปลงบ่นี่
บ่นี่บ่ ลงพักเด้อพี่น้องผู้กำลังโพดหมอก็ดิ เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพง มากินน้ำ แม่บ่ลุงมานี่พ่อ หมอกำลังโพด แซ่บๆแม่บ่ลุงเสร็จสู่กินมื้อนี้ จาดซีน เถอะ
อืม โอ้แม่บ่ลุงเขาคั่วปะลุง
<coughs>
ใส่ผักกะหล่ำใส่ผักหอมบัว
แม่น ใส่หอม
ปรุงเรียบร้อย
แม่น
รอถ้าแต่กิน
ถ้าแต่ซีม <laughs> ยังเพิ่นบ่
<laughs> ซีม ซีมซื่อๆบ่ให้กินวะ อืม ผักหลายๆเป็นตากินปะลุงเอ้ย
ถ้าแต่กิน เอาพอได้หัว <laughs>
<laughs>
ร้านกำลังเช้าก็ได้นี่แหละบ่มีแนวเฮ็ด
มีแต่สองคนนี่วะ <laughs> มื้อแลงสิ
แม่น
บ่ลักไปเบิ่งหมอลำเรื่องนำเขาเจ้าบ่นี่
จังหวะฟังเบิ่ง
<laughs> อยู่เรือนนั่นน้องอาเต้มีหมอลำเรื่องปะลุงเอ้ย
แม่นใกล้ๆนี่แหละ
<laughs>
นอนบ่หลับก็หลับไปเลยน้อง
น้องขอไปเบิ่งลำเรื่องก่อนเด้อบ่
แม่น
<laughs> อู้หนาวๆนี่บ่ จักสิมีคนไปหรือบ่
นี่ แต่น้องออนกับแม่บ่ลุงจักสิได้คือสิได้ไปไปหรือบ่ได้ไปยังบ่รู้ สงสัยยันบ่ได้ไปอยู่หลาย
ไปแล้ว เราบ่มักลำเรื่อง <laughs> บ่เคยเบิ่งลำเรื่อง ใส่ผักหลายๆเป็นตากินปะลุงเอ้ย ยังบ่ดีปานใดว่าซั่นเพิ่มรสดีไปอีกหน่อยหนึ่ง
อืม
<laughs> ลงอยู่บ่ ร <laughs> สดีน่ะลงเนาะ
ลงหลายแล้วลงหลายลงหลายแล้วสิเบิดแล้ว
<laughs>
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายดีหลาย รสดีเนาะ
อืม รถดีใครกว่ารถหายเด้อเด้อร้านเด้อ
<laughs>
รถหายบ่มี ความสุขเด้อ
เคยเห็นแต่รถห้างบ่เคยเห็นรถห้าง
<laughs> ก็ในเช้านี่พ่อออกมาบนแล้วอีหยังกันเด้
เฮานี่ยัง
ตอนนี้ ผ่าน
ผ่านแล้วบ่
มีความสุขแล้วตอนนี้สบาย
สบายอยู่บ่
อืม
ก็ได้ว่าก็สบายแล้วอยู่เรือนเฮามาพี่บ่สบายปานใดก็ได้ <laughs> ยังคาบ่ อยู่พี่ก็คืออยู่เรือนตัวเองหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย อยากกินอยากหยังก็เฮ็ดกิน
อืม
เพราะอยู่เรือนพ่อใหญ่ก็บ่มีผู้เฮ็ดสู่เรากินอยู่แล้ว
แม่น ขอบใจเด้อที่อ้ายปะบ่
<laughs> น้องดีใจหลายบ่
น้องดีใจหลาย โสดดีกว่าบ่โสด
โสดเด้อเด้อว่าซั่นไผอยากจีบก็จีบ <laughs>
ตอนนี้ยังบ่พายังบ่
ยังบ่โอเคปานใดบ่
โอเคปานใด
ไผสิจีบก็จีบโลด เฮ็ดกินก็เป็นแหละ
โอ้หาตา
<laughs>
หานี่เฮ็ดกินบ่เป็น
อากาศไม่กลัวแล้วจีบโลด <laughs>
มาวันนี้ขอจบภาพเป็นเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่รุ่งพี่น้อง สบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่